แล้วบ่อปลาของเราอ่ะตกแต่งได้
อืม
นี่ตกแต่ง
ตกแต่งเลยค่ะ ใส่ต้นไม้ใส่ปลากันเลย
อุ้ยแกะไม่ออก
ปลาซื้อมาใหม่เลย
ใช่ ปลาเราซื้อมาใหม่เอาเราใส่เลยลูก
แกะไม่ออก มันแน่นอะ
อืมเจาะเลย
กรรไกรเนี้ยกรรไกร
ไหนไหน เจาะพี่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 ปันเจาะเลยอ่ะ พี่ปันเจาะ
กรรไกรมีเอาใส่เลย
อือได้แล้ว พี่ปันช่วยใส่หน่อย พี่ปันตกแต่งเป็นดีไซเนอร์
แต่งแต่งต้นไม้ก่อน
เทมาเลย
อ่ะเอ๊ะ
เทอย่าเทอย่าเทอย่าเท
ค่อยๆเทจับเบาๆลูก แต่งแต่งให้มันเป็นแบบมีมุมมีโขดหินไหมเนี่ย เอาโขดหินไปวางไว้แล้วก็ ให้เอาโขดหินทับไว้
นี้มีมดอยู่หรือเปล่า
เอาต้นไม้อยู่ใกล้โขดหิน มันก็ทำให้ต้นไม้ไม่ลอยเออ
อันนี้อันนี้มันมันต้องใส่ในไหนอ่ะ
นะ
อันเนี้ย
มันลอยใช่ป่ะ เราเอาหินเอาหินทับหน่อย
เปล่า ก็อยู่ได้
ต้องอาศัยอยู่ในน้ำอยู่แล้ว
อันเนี้ย
ต้องดึงออกเหรอ
ไม่ไม่ดึงไม่ดึงเขาเขาให้อยู่ในกระถางนั้นแหละ
ใส่เลย
แล้วเอาปลาใส่ ตักปลาได้
ตักปลาตักปลากระชอนอ่ะกระชอน กระชอนอยู่ไหน
ก็ใส่ไปเลย
มันก็เป็นอากาศให้ปลา
ใส่ไปเลยเหรอ
อืม
เออ
ไม่มีกระชอนใส่ไปเลย
ใส่
เอาเอากระชอนเลยนะเทไปก็ได้เทเลย เทต่ำๆหน่อย นี่ อันนี้เป็นบ่อปลาสอด
บอกปลาสอด
บ่อปลาสอด
บอกปลาสอดแล้ว
ไม่มีสีแดงตามเคยอยากได้สีแดง
ก็มันอยู่ในนั้นอ่ะ
เออไปเอามาสิจากในนั้นมาแต่ไม่ต้องเอานกยูงใส่หรอก
อ๋อ
นี่เรามีอีกบ่อนึงนะ
นกยูงมันก็อยู่ของมันไม่มีกระชอนอ่ะมันตักยาก
มีหลายบ่ออ่ะ บ่อทางนี้ก็มี
ไม่มีกระชอน
อ่ะแจ้อ่ะแจ้แจ้เอาจะก่อนแจ้จะก่อนเดี๋ยวเอามาให้
ใช้มือจับก็ได้
โอเค
ไหนอะดู
มันจะใช้มือมันวิ่งเร็วอ่ะ
มันเร็วปะ
ก็ใช่ไง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะบ่อน้ำตก ทำเองเลย อันนี้ก็มีปลาสอดนะคะ มีปลาสอดเจแปนซื้อมาใส่